เอาลากมาเร็ว เอา เดี๋ยวก็ร่วง <laughs> อยากถ่ายวิดีโอคนตกเหรอ อู้มีดอกผักบุ้งเต็มเลยเห็นไหมนะ เอามาเร็วๆลากมาเลยลูกลากมาเก็บเร็ว นั่นน่ะมายืนรอพี่สาธุอยู่ตรงนี้ ไปรอตรงนู้นไม่มาใกล้ริมสระหรอก มันตกลงไปจะจุก ไหนดูสิเก่งจังเลยไหนพี่สาธุ หนูพี่สาธุลากมาแล้วตบมือหน่อยเร็วให้กำลังใจหน่อย เก่งเก่งเก่ง มาเร็วลากมาเลยลูก เอาให้กำลังใจกัน โอเคเอามาไว้ที่ร่มลูก เยี่ยมมาก ลากมาเลย ใครว่าสาธุทำไม่ได้ เก่งไหมล่ะ หมวยช่วยเหรอ <laughs> ระวังมดด้วยนะ ไปช่วยกันไปลากไปเลยลูกลากไปตรง
ไม่ไหวแล้ว
หมวยหลบหมวยหลบเดี๋ยวพี่จะยกเอง โอเค ไปเลยลูกหนุนไปที่ร่มหนุน เห็นไหมใครว่าสาธุทำไม่ได้ สอนยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละคนนะ หมูหมากาไก่ยังสอนได้เลย นี่คนแท้ๆ
หมูหมากาไก่ยังสอนไม่ได้เลยใช่ไหม
หมูหมากาไก่ยังสอนได้เลย สัตว์ยังสอนได้เลยนี่ลูกคนแท้ๆทำไมจะสอนไม่ได้ ไปไว้นู่นลูกลากไป เก่งไหมล่ะถามแม่สิ
เก่งไหมล่ะครับแม่
เอาไว้ที่ร่มเลยครับลูกหมวยไปช่วยพี่ด้วย
ไม่ต้องช่วยหรอก
โอ้ไม่ต้องช่วยหรอกเห็นไหม
แม่ยัง ไม่ได้
ตบมือเลย
เจ็บเลยอ่ะ เจ็บมากเลย
หมวยจะยกอีกเหรอลูก